วันนี้ผมก็จะมา แจก แบบหัวโมเดล สเกล 1:14เปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี้ครับ เนี่ยอันนี้เป็นแนวนอนครับแคปได้เลยนะครับ แคปได้เลย ครับมีหลายแบบด้วย อันนี้เป็นแบบสีดำมองไม่เห็นนะครับก็จะมีนี่แบบนี้ นะครับแคปได้เลยครับ แบบนี้ นี่ครับ โอเคนี่คือแบบที่จะทำนะ มีหลายแบบด้วยครับมีแบบเก่าๆก็ค่อยๆมี นี่ครับ สวยครับ ทำออกมาก็ จะเป็นแบบ ทำเสร็จก็จะเป็นแบบเอาหาครับ หาก่อนแป๊บหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เรื่องโมเดลเท่าไหร่ผม เพิ่งหันมาเล่นโมเดล รถดั้มนะครับนี่ครับ ขยันหน่อยก็จะเป็นแบบนี้สวยครับ นี่เลย นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ